จริงๆทำอะไรเหรอ ทำแล้ว
นี่ไง แกะสติกเกอร์ออกแล้ว ว้าว ไหนมีอะไรโชว์บ้าง โอ้โห นี่อะไรครับ อันนี้มันตัวอะไรลูก โอ้ มีอะไรอีก โอ้โห อันนี้มันตัว เล่นยังไง อุ้ยกัปตัน ตันดู เออ กัปตันมันหนีบมือได้นะลูก ตันดู อุ้ยน่ากลัวจัง
อันนี้อะไร
โห อันนั้นมันอะไร โอ้ มันถังอะไรก็ไม่รู้ น้องมาแล้ว น้องดูอะไร
พี่ดัดเอาผี ไม่ใช่ก็มาเหรอ
ครับ นี่อะไรลูก โถส้วมไหม โอ้ยมันมีผีอยู่ในนั้นด้วย ให้น้องเปิดดูก่อน ว้าว น้องกลัวไหม น้องดมดูสิเหม็นขี้ไหมลูก เอ๊ะ ขี้อยู่ในส้วมใช่ไหม โอ้โห ของเล่นเซเว่นเยอะแยะเลย น้องแก้มดู อุ้ยมีนาฬิกาด้วย เห็นไหม สวยเลยค่ะ โอ้โห เทน้ำเย็นลงไป ไหน เจ้าขี้มันเปลี่ยนสีไหมครับ เปลี่ยนสียังลูก เปลี่ยนสียัง
กินน้ำดอกมันกินน้ำ
ทำไมล่ะครับ
รู้
เปลี่ยนสียังลูก
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว ไม่เห็นเปลี่ยนเลย
นี่
ไม่เห็นเปลี่ยน